สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันวันที่ 9 เดือน 9 ก้าวแรกของปี 2567 นะคะ จะมีความก้าวหน้าอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวมีไพ่ให้เลือก 3 กองนะ ขออนุญาตแบ่งเป็น 3 กองเลยละกันนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 เนาะโอเค ความก้าวหน้าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะก้าวหน้าอย่างไรแบบไหน ขอดูพลังงานหน่อยสิ โอเค 3 กองเนาะ โอเค หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ ตั้งใจอธิษฐานขอให้ไพ่ช่วยบอกทีนะ ว่า ก้าวแรกของปี ตั้งแต่ก้าวแรกของปี 2567 คุณจะมีความก้าวหน้าอะไรบ้างนะคะ จากนั้นค่อยๆลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ใครที่รู้สึกสับสนให้ฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลย ส่วนใครที่เด็ดเดี่ยวเลือกกองเดียวได้นะคะ โอเค หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธินะ หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย จดจ่ออยู่ที่หว่างคิ้วเนาะ เพ่งกระแสจิตไปค่ะ ว่าขอให้ไพ่ช่วยบอกที ก้าวแรกของปี 2567 คุณจะก้าวหน้าเรื่องอะไรอย่างไรเนาะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ จดจ่ออยู่ที่ไพ่เนาะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุด ถึงความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นกับคุณ หากคุณสับสนฟังมากกว่า1กอง หากคุณเด็ดเดี่ยวกองเดียวได้เลยนะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลย เริ่มต้นจากกองที่1เลยนะ ขอดูพลังงานหน่อยซิว่าคุณจะก้าวหน้าเรื่องอะไรอย่างไรนะคะ โอเค สับสดๆกันเลยค่ะขอดูพลังงานหน่อยเนาะ วันที่ 9 เดือน 9 นะคะก้าวแรกของปี วันที่ 9 นะ เดือน 1 นะ วันที่ 9 เดือน 1 เนาะ ก้าวแรกของปี 2567 คุณจะก้าวหน้าเรื่องอะไร 3 ใบค่ะ ใบที่ 1 มา โอ้โห ใบที่ 1 มาก็ต้องบอกเลย ดูเหมือนจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ หรือมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณ ทำให้คุณได้เจริญเติบโตก้าวหน้าขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ใบที่ 2 ค่ะ ว้าว ใบที่ 2 มาในเรื่องของการเงินเนาะ และใบที่ 3 ใบที่3มาเรื่องของความสำเร็จโอเคโอเคโอเค โอ้โห หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้วันที่ 9 เดือน 1 ก็คือก้าวแรกของปี 2567 นะ ไม่ว่าคุณจะเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเจอคลิปนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าตั้งแต่ก้าวแรกของปี 2567 เป็นต้นไป ชีวิตของคุณมีโอกาสจะเจริญเติบโตก้าวหน้าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บด้วย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าในปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นไปก้าวแรกของปี 2567 เป็นต้นไปมีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสว่าจะได้ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆคุณอาจจะได้พัฒนาตัวเองในแง่ของการได้ไปอบรมไปศึกษาเรียนรู้ไปพัฒนาตัวเองทำให้ชีวิตของตัวเองเนาะเจริญเติบโตก้าวหน้าไปอีก step หนึ่งหรืออาจจะได้งานใหม่ได้เรียนรู้งานใหม่ๆได้พัฒนาตัวเองในเรื่องของการงานตำแหน่งหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะ หรืออาจจะได้เรียนรู้ในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆก็ได้คุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจนะมีความก้าวหน้าการงานของคุณก้าวหน้าธุรกิจของคุณก้าวหน้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆคุณได้ upskill ตัวเองได้พัฒนาตัวเองให้เจริญเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นแล้วมีโอกาสที่การงานหรือธุรกิจของคุณก็รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นด้วยมีโอกาสที่จะมีเงินถุงเงินถังมีเงินเก็บนะเป็นอีกความก้าวหน้าในชีวิตของคุณที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะตั้งแต่วันที่ 9 แรกของปี 2567 เป็นต้นไปเลยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยต้องยินดีด้วยเลยนะมีโอกาสที่ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้านะมี การงานที่มั่นคงนะเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เก็บเงินด้วยนะหากช่วงที่ผ่านมานะอาจจะไม่ค่อยได้เก็บเงินทองหรือว่าทำงานไปแบบทำไปวันๆใช้เป็นแบบหมดเป็นเดือนๆไปเป็นไปได้เหลือเกินว่าตั้งแต่ ก้าวแรกของปี 2567 คุณจะมีเงินเก็บเป็นของตัวเองแล้วจะได้เก็บเงินเก็บทองมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองมีความอุดมสมบูรณ์มีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่นคงมีความมั่งคั่งในชีวิตตำแหน่งหน้าที่การงานและการเงิน ใครรับคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ต่อมาค่ะกองที่2กันบ้างนะคะ มาดูกันว่าคุณจะก้าวหน้าในเรื่องอะไรขอดูพลังงานหน่อยนะขอดูพลังงานนิดนึงนะคะก้าวแรกของปี 67 ตั้งแต่ก้าวแรกปี 67โอเคชีวิตเจริญเติบโตก้าวหน้าโอ้ยดูเหมือนคุณจะได้ออกจากปัญหาอุปสรรคในชีวิตของคุณแล้วนะขอดูพลังงานไปที่2ค่ะ ว้าวโอ้โห ดูจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือสนับสนุนเนาะ ใบต่อมาค่ะขอดูพลังงานหน่อยสิ โอ้มีช้อยมีทางเลือกในชีวิตโอเคโอเคโอเค อ๋อ โอเค ชัดเจนแล้ว สำหรับใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะ ต้องบอกเลยหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าก้าวแรกของปี 2567 นะคะ มีโอกาสเหลือเกินว่า ชีวิตของคุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของความรัก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ต้องบอกเลยว่าก้าวแรกของปี 2567 ดวงความรักของคุณจะก้าวหน้าค่ะ นะ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะก้าวหน้าในเรื่องของความรัก หากคุณเป็นคนที่โสดอยู่นะ เพิ่งจบความสัมพันธ์จากใครบางคนมา ต้องบอกเลยว่า ออร่าราศีเสน่ห์ของคุณจะมีความก้าวหน้านับตั้งแต่นี้นะ เสน่ห์ของคุณจะดี ออร่าของคุณจะมา จะทำให้คุณมีช้อยมีทางเลือกในเรื่องของความรักคนเก่าจะแวะเวียนมา คนใหม่ๆก็มาต่อคิว นะ มีโอกาสในลักษณะนี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณสถานะไม่ชัดเจน ความก้าวหน้าจะเกิดขึ้น เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณจะมีคนมาชื่นชอบเพิ่มมากขึ้น ทำให้ใครที่ไม่ชัดเจนกับคุณต้อง action หรือ take action อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เกิดความชัดเจนของความสัมพันธ์นี้แล้วนะ มีโอกาสที่จะได้พบรักต่างวัยนะ มีโอกาสที่คนเก่าๆก็จะหวนคืนมา คนใหม่ๆก็อยากจะเข้ามา คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณก็เลยจะต้องเร่งแก้ไขปัญหานะ หรือเร่งที่จะ take action อะไรบางอย่าง เพื่อให้ความสัมพันธ์เกิดความชัดเจนกับคุณโดยเร็วที่สุด เพราะไม่ต้องการที่จะเสียคุณไปนะ หรือถ้าเกิดว่างอนๆกันอยู่ ทะเลาะกันอยู่นะ หรือห่างหายกันไป หรือเพิ่งเลิกลากันไป มีโอกาสกลับตัวกลับใจ มีโอกาสว่าความรักจะก้าวหน้า เพราะว่าคุณจะเสน่ห์มาออร่ามีนะ มีโอกาสจะกลับมาง้อขอคืนดี หรือว่ามีโอกาสว่าหากง้อกันอยู่นะ ขอคืนดีกันอยู่ มีโอกาสมีความก้าวหน้าอาจจะกลับมาดีกันอีกครั้ง เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ในก้าวแรกของปีคือก้าวแรกของปีก้าวไปสู่ความรักที่มั่นคงมากขึ้น ความรักที่หนักแน่นมากขึ้น ความรักที่เป็นรักนิรันดร์มากขึ้น เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นความรักที่สมหวังมากขึ้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าก้าวแรกของปี 2567 มีโอกาสเหลือเกินว่าความรักจะก้าวหน้า ความรักจะสมหวัง ความรักจะเป็นไปดัง ใจที่คุณหวังและหมายปอง ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์รับคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ อ่ะกองสุดท้ายแล้วมาดูกันค่ะว่าคุณจะก้าวหน้าเรื่องอะไรขอดูพลังงานหน่อยเนาะ ก้าวแรกของปี 2567 คุณจะก้าวหน้าเรื่องอะไร ขอดูพลังงานหน่อย อุ้ยใบแรกมาโอ้โหเป็นเรื่องเงินเลย เรื่องเงินก็มาเลยนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ เรื่องอะไรว้าว อุ้ย ต้องบอกเลยดูเหมือนกับว่ารักก็ดีเงินก็ดีนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว้าย อุ้ยดวงดีมากดวงดีมากดวงดีมาก ต้องบอกเลยนะคะว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะก้าวแรกของปี 2567 นะ ก้าวแรกของปี 2567 ชีวิตของคุณจะก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทั้งเรื่องของการเงินและความรัก ดูเหมือนกับว่า ชีวิตของคุณมีความโดดเด่นมีออร่ามีราศีมากมายเหลือเกินนะในปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นไปก้าวแรกของปี 2567 ชีวิตของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีโอกาสว่าจะมี ราศี มีออร่ามีราศีมีเสน่ห์มากๆนะแล้วก็ดูดีนะมีเสน่ห์มากๆในช่วงตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปตั้งแต่ก้าวแรกของปี 2567 เลยนะทำให้คุณหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จนะทำอะไรก็มีโอกาสที่จะมีคนรักคนชื่นคนชอบคนชมคนนิยมชมชอบคุณนะมีโอกาสว่าจะมีคนสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินที่ดีเป็นไปได้เหลือเกินว่า ก้าวแรกของปี 2567 คุณจะมีโอกาสทางการเงินนะเงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็สร้างเงินสร้างทองได้นะมีโอกาสทางการเงินเงินไหลกองทองไหลมาเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายนะมีเงินเต็มถุงมีทองเต็มถังนะมีเงินเข้ามามากมายมหาศาลแล้วในเรื่องของความรักต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าเสน่ห์จะมาออร่าจะมีนะจะมีเสน่ห์ทั้งในแง่ของความสัมพันธ์และมีเสน่ห์ในแง่ของธุรกิจการเงินทำให้ใครเห็นก็อยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะมีคนอยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณหรือช่วยเหลือคุณหรือ support คุณในเรื่องของการเงินอาจจะมีสายเปย์เข้ามาในชีวิตคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะต้องบอกเลยในปี 2567 ก้าวแรกของปี 2567 นะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ย้ำอีกทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะชีวิตของคุณกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่ที่ปังขึ้นดีขึ้นมีชื่อเสียงที่โด่งดังเป็นไปได้เหลือเกินว่า ก้าวแรกของปี 2567 ชีวิตของคุณก้าวหน้ามีชื่อเสียงโด่งดังมีความเด่นดังมีออร่ามีราศีจับมีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของความรักและเรื่องของการเงินการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสร่ำรวยก้าวหน้าร่ำรวยตั้งแต่ก้าวแรกของปี 2567นะใครรักคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย